รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประเภทผู้บริหารการศึกษา นายวิบูลย์โพธิลูกขา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง นางสาวประภาพร สำเรียงจิต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง นายเศรษฐพัฒน์เรืองแหล่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง นายสิริชัยวงศ์พุทธ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้า
รางวัลหนึ่งแสนครูดี ประเภทบุคลากรทางการศึกษา ดรพงศักดิ์ภูกาบขาว นายประสงค์บุญมา
มองกล้องครับ ครับ
นางสุดสงวนกลางการ
ครับ
ดรธนกิจชัยมาดี
ครับมองกล้องครับ
นายพยูงมุนตรีภักดี
ครับมองกล้องครับ
นางพัชรีแท่งทอง
มองกล้องค่ะ
นางกัญญารัตน์ไวยคำ
มองกล้องค่ะ
นางสาวสุภรัตน์อาจอำนวย
มองกล้องค่ะ
นายสุรินทร์ร่างหา
มองกล้องครับ
นางอรนงศรีชัย
มองกล้องค่ะ
นางพันทิพย์โสภา
มองกล้องค่ะ
นางธลิศวรรณแสนทิ
มองกล้องค่ะ
นางสาวสายชนมนช่วย
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
นายมิตรทองยศ
มองกล้องครับ
นางสาวพัชรีชาวคนกรัง นายภูนศักดิ์อินหาดกรวด
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
นายอภินันท์นาเลา นายพิชัยภูทอง
มองกล้องครับ
นายคันชิตหมื่นแก้ว
มองกล้องครับ ครับมองกล้องครับ
นายกิติศักดิ์เสนามนตรี นายตะลุงภูมิศรี
ครับมอง
นายวรศิลป์นินเขต
ครับมองกล้องครับ
นายอารามลอยคลัง
มองกล้อง
นายไพฑูรย์ขาวโพ
มองกล้องครับ
นายพานุพงษ์ดวนบุญมา
มองกล้องครับ
นายเรืองชัยสินทบ
มองกล้องครับ
นายสันติมุ่งหมาย
มองกล้องครับ
นายประสาทพิมพ์สุข
ครับ
นายปรีชานารีจิต
มองกล้องครับ
นางวิมะเลืองถิ่นปรุ
มองกล้องครับ
นายเจตมงคลสวัสดิ์
มองกล้องครับ
นายอุดมจันสูดา
มองกล้องครับ
นางจารุณีการสาแม
มองกล้องค่ะ
นายสมยศศรีคงพาน
กล้องครับ
นายนิสิตสายโยก
มองกล้องครับ
นายธีรพัฒน์ชมภูป้อ
มองกล้องครับ
นายกิตกรจิรินิกร นายอาทิตย์ธำรงชัยชนะ
นายวิรัตเจริญเชื้อ
มองกล้องครับ
นายอารมณ์ศรีเชียงสา
มองกล้องครับ
ว่าที่ร้อยตรีพิจิตรราชบุตร
มองกล้องครับ
นายประวิทย์กาสา
มองกล้องครับ
นางสาวเปี่ยมพรตังตระกูลไพศาล
มองกล้องค่ะ
นายสุเทพบุญยฤทธิ์รักษา
มองกล้องค่ะ
นางพัชราจองสิริกุล
มองกล้องครับ มองกล้องครับ
นายวินยูตั้งใจ
มองกล้องครับ
นางรัชนีวรรณเจริญโชคมณี
มองกล้องค่ะ
นางสุวินีวรเจริญกุล
มองกล้องครับ
นางกัลยาพรเขตเจริญ
มองกล้องค่ะ
นางเพียงนภาอินทแสง
มองกล้องค่ะ มองกล้องครับ
นายทรงศักดิ์อัครพราม
ครับมองกล้องครับ
นายประดิษฐ์สะเดา
มองกล้องครับ
นายประยุทธ์อักริทัศน์
มองกล้องครับ
นายจุมพลสวัสดิผล
ครับมองกล้องครับ
นายจรุงเวชชูสกุล
ครับมองกล้องครับ
นายสุภเลิกษ์คงนาวัง
มองกล้องครับ
นายโมรีสวัสดิ์วอ
มองกล้องครับ
นางสิริลักษณ์พิมพงศ์
มองกล้องค่ะค่ะ
นายวิทวัฒน์เรืองสิริวัฒนกุล
มองกล้องครับ
นายชัยยงหมื่นหน้า
มองกล้องครับ
นายอมาตย์นิรัมกุล
ครับ
นายไอรดินแสนขวา
ครับ
นายชูเดชแก้วดวง
มองกล้องครับ
นายธินกรทองดี
ครับมองกล้องครับ
นายสมพรนิยมศาสตร์
กล้องครับ
นายสัญญาพันธชัย
มองกล้องครับ
นายกฤษดาศรีจันทร์ นายธนปรีชา
มองกล้องครับ
นายไมตรีโพนิน
มองกล้องครับ
นายสำเนียงมิ่งขวัญ
ครับมองกล้องครับ
นายวรวุฒิดาวงศา
ครับมองกล้องครับ
นายสมเกียรติศรีโนนชัย
ครับมองกล้องครับ
นายสุรศักดิ์จามโก
มองกล้องครับ
นางหยาดนภาพลโยธา
มองกล้องครับ
นางรัตนามูลป้อม นายวินัยรุมฉิมพี
กล้องครับ
นายประวิตรดอนหลักคำ
มองกล้องครับ
นางวาสนาแมนญาติ
มองกล้องค่ะ
นางช่อเอื้อง เลิศรุจิพิมล
มองกล้องค่ะ มองกล้อง
นายพัฒนายอดสติ นางสาวทัศนีนวลนุชรัตน์ นายวรวุฒิอันปัญญา นายพงศธร จิรุวุฒินันท์ นายวัชรพล มนตรีพัก
มองกล้องครับ
นางสาวพจนาธุรนนท์
ค่ะ